ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักดอก เพื่อที่จะทำผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่กันนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ค่ะ ด้ายที่ใช้เราก็จะเป็นด้ายคัตตอนนะคะ ไหมพรมคัตตอนนะคะ ซึ่งไหมพรมคัตตอนนี้จะเหมาะสำหรับการถัก เสื้อ นะคะ หรือถักผ้าพันคอ เพราะว่ามันจะนุ่มไม่คันนะคะ จะนิ่มๆสำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบอะไรที่มันแข็งๆนะคะ ไม่ชอบด้ายที่มันแข็งๆนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะ เราจะมา ถักดอกกันนะคะ นี่ดูตัวอย่างดอกก่อน ดอกที่เราจะถักจะเป็นดอกอย่างนี้นะคะ จะเป็นดอกนี้นะที่เราทำผ้าพันคอนะคะ เริ่มกันเลยนะ เราเริ่มที่โซ่10นะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ถักสบายๆ แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลมนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาลงโซ่ข้างล่างนี้กันคือแทงลงไปควักขึ้นมา แล้วก็ดึงออกนะคะ อันนี้1แทงลงไปควักขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงออกก็จะได้แบบนี้ นะคะ ทำทั้งหมด15ครั้งนะ ทำดูนะคะ เราได้15ครั้งแล้วนะคะ ใครได้แบบนี้บ้าง แล้วก็เก็บแถว นะคะ เก็บแถว นะคะ โซ่8 2 3 4 5 6 7 8นะคะ โซ่8นะ พัน แล้วก็ทำขามันแทงลงไปควักขึ้นมา เอาออกทีละ2นะคะ ระหว่างขามันโซ่5นะพันลงไป แทงนะคะ ควักขึ้นมาแล้วก็ออกทีละ2นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะ อันนี้คือแถวนี้นะคะ ทำให้มันได้8นะ นะคะ มันนับดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 ทีนี้8นะคะ8แล้วก็เดี๋ยวนะ 1 2 3โซ่ระหว่างนี้5นะคะ ลงให้ได้ครบ8ขา พอ8แล้วก็ลงอย่างนี้นะคะ ได้ไหม8นะคะ พอลงอย่างนี้แล้วเราก็จะทำแถวนี้กัน นะคะโซ่3ลงขามัน นะคะลง2นะเพราะโซ่3เรานับเป็น1ขา เห็นหรือเปล่าเนี่ย ถักไปก็เอียงไป ผู้ถักนะ ผู้สอนนะผู้สอน พูดผิด โซ่อันนี้นะคะลงนี้เสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็ขึ้นขา2นะคะโซ่10นะคะลงขามันตรงนี้ นะคะ ลง3ลองถักตามนะคะ ดูมือก็ได้ นะคะว่าผู้สอนพันควักแบบไหนนะคะ ทีนี้ก็โซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็ลงนี้ เรากำลังจะทำแถวนี้ เนี่ยแถวนี้นะคะ อันนี้คือโซ่10แล้วเราก็มาลงขา3โซ่10ทำให้ครบนะคะจะต้องได้8นะ ทีนี้เราจะจบแถวแล้วนะคะ แล้วก็จบแถวแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวนี้ก็จะได้แบบนี้ทีนี้เราจะมาเริ่มตรงนี้กันนะคะ โดยที่พันนะคะแล้วก็เอาอ้อมมาตรงนี้มาตรงนี้เลยนะคะ ทำขามันขึ้นมา5นะคะ5ขา2 3 4 5พอได้5ขาแล้วโซ่2นะคะโซ่2พันขามันอีกที5ครั้งนะคะ พอได้5นะคะครบ5แล้วลงตรงนี้ลงตรงกลางนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยแทงลงไป ควักขึ้นมาแล้วก็ดึงขึ้น นะคะก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้นะคะก็คือนี้ นะ พันทำขามัน มาช่องนี้แล้วนะคะ ทำเหมือนเมื่อกี้นะคะ1ขาแล้ว 2 3 4ผู้สอนจะถักช้าๆนะจะได้ถักไปด้วยกันได้นะคะ5นะโซ่2นะคะ ทำอีก5 2 3 4 5พอได้5แล้วก็ลงตรงนี้ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะ ทำวนไปมันจะได้8ดอกนะ คะทำวนไปนะ ค่ะเราได้8ดอกกันไหมคะ อันนี้แถวสุดท้ายแล้วนะคะแถวสุดท้ายดอกสุดท้ายลงตรงนี้ นะ นะคะ นับดูซิว่าได้8ดอกไหม แล้วเรามาเริ่มแถวนี้กันแล้วนะคะเริ่มแถวนี้นะ โซ่15ค่ะ แล้วก็แทงลงตรงกลางนี้นะคะ โซ่15แทงลงตรงนี้ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะถักวนไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราจะมาจบแถวกันละ แทงลงตรงนี้นะ นะคะทีนี้เราจะเริ่ม ตรงนี้แถวนี้นะคะโซ่10 1 2 3 4 5 6ลงนี้นะคะ เห็นไหมลงนี้นะ แล้วก็โซ่10นะคะ โซ่10แล้วลงนี้ ยังลงช่องเดิมอยู่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ดูใหม่นะ โซ่10ค่ะ อันนี้ลง นี่นะคะ ห่วงนี้ โซ่10ลงห่วงเดิม นะคะ โซ่10ผู้สอนจะใช้เสียงเบานิดนึงเนาะเพราะว่าให้อยากให้สังเกตมือไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะลงตรงนี้ แล้วโซ่10ก็จะลงห่วงเดียวกันนี้นะคะโซ่10ลงข้ามนี้โซ่10แล้วก็จะลงห่วงนี้ห่วงเดียวกันนี้นะคะทำวนไปนะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูตอนที่เราจะจบแถวกันนะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ <coughs> ได้ไหม นะคะเราจะมาจบแถวกันแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ ทีนี้เราจะมาขึ้นแถวใหม่เราก็โซ่10นะคะ โซ่10วนข้ามไปเรื่อยๆ นะคะอันนี้วน ข้ามแต่ละช่องไปนะคะ ข้ามไปเลย นะนี่นะคะอย่างละช่อง ข้ามมานี่ ก็จะได้แบบนี้เราจะทำแถวนี้กัน แถวนี้นะ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโซ่นะคะ เราจะทำแถวนี้ นะคะแถวนี้ นะ ถักวนมานะคะ ค่ะแล้วเราก็จบแถวกันแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะทีนี้เราจะมาเริ่มแถวสุดท้ายคือแถวนี้นะคะ แทงลงไป นะคะ พันขึ้นมา ทำขามัน5ขานะคะ โซ่2ค่ะ 5ขาเหมือนเดิม มองเห็นไหมเนี่ย พอได้5นะคะ แทงมานี้ ไม่ต้องอะไรเลยนะ แทงลงไปเฉยๆ พันขึ้นมาแล้วก็ควัก ก็จะได้แบบนี้ นะคะ ก็คือแถวนี้แหละที่เราทำมานะคะ 5ขาเหมือนเดิม ช้าๆช้าๆดูใหม่ โซ่2นะคะ ได้ครบแล้วก็แทงลงมานี้ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ เห็นไหม นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำให้ครบนะคะ วนให้ครบนะ คะ เมื่อวนครบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบ ดอกแบบนี้นะ เป็นอันเสร็จ1ดอกนะคะ ให้ทำดอกอย่างนี้ไว้15ดอกนะคะ นะถักไปนะคะ ให้ทำดอกอย่างนี้ไว้15ดอก แล้วเดี๋ยว เราจะไปทำผ้าคลุมไหล่กัน นะคะ